แม่ ทุกคน <laughs> ชาเขียวมันบังหญ้ามันบังโอ้ดูบรรยากาศฟ้าฝนอึมครึมมากฝนตกในเกมนะในชีวิตจริงมันโคตรร้อน ร้อนเหลือเกินอะไรวะเนี่ยโอ้จะดูท้องฟ้าน่ากลัวเหมือนกันนะ โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Utopia แล้วก็ม้าสีส้มนะน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนสัตว์ขี่กันบ้างนะครับก็จะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของม้าไฟนะทุกคน เอาละครับตรงนี้เหลือไหมเนี่ยไม่เหลือแหละนะครับ ไม่รู้ใครฟาร์มไป ตรงเนี้ยนะครับอยู่กับการฟาร์ม พริกนะวิ่งมาเก็บพริกนะครับแถวเนี้ย มีพริกอยู่ก็เลยแวะมาเก็บนั่นเอง แต่ตรงนี้มันคืออะไรฮะเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ลิ้นพันสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะ ไปไหนก็ไม่รู้สัญลักษณ์พวกนี้นะครับแต่ว่า EP นี้นะครับตั้งใจเลยนะตั้งใจเลยว่าจะมาเปลี่ยนในส่วนของตัวสัตว์ขี่ของเรานั่นเองนะครับทุกคน ก็จะเปลี่ยนเป็นม้าไฟนะครับม้าไฟเนี่ยเห็นไปเจอที่เกาะนะครับภูเขาไฟนะ ไปเจออยู่ตัวหนึ่งนะครับ จริงๆม้าไฟอ่ะมันก็อยู่ทั่วไปนั่นแหละนะทุกคนมันก็อยู่หลายที่นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเจอมันในประเด็น ไอตอนหานะไอตอนไม่หาเจอนะครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มกล่องแล้วก็เดี๋ยวไป ฟาร์มไอ้นี่ก่อนไปฟาร์มพริกก่อนแล้วก็ ไปฟาร์มกล่องแล้วค่อยกลับบ้านไปทำในส่วนของอาหารนะครับ มาเดี๋ยวเราเอาคนเข้ามาช่วยกันก่อน นะเดี๋ยวเราจะจับแล้วก็เอาให้ น้องเข้าไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวรู้
ฮัลโหลได้ยินปะ อ่ะ
พริกในบ้านไม่พออีก
ไม่ <laughs> คนไปเรื่อยๆ
ร้อยกว่ากล่องนะร้อยกว่าเม็ดนะ200
ร้อยหรือ500
ร้อยดิ500ก็เวอร์ไปใครไปหาไปปลูกนั่นน่ะ
ใช่ไหมพี่ว่าพี่ทำไว้เยอะอยู่นะ อาหารหมด
ไม่มีคนเก็บไง
จะตายไปเนี่ย
ไม่มีคนเก็บไงไม่มีใครยอมเข้าเก็บ
โอ้ยไม่เข้าเกมวันเดียวเมื่อวานเถอะ เหนื่อยไงกินยาแล้วก็ตายเลย
เออ ผมตายตั้งแต่ผมทับไปหาบิวที่อัดคลิปมาแล้วผมก็นอนไปเลย
ตายสนิทไปเลย นิ่ง
เมื่อวานผมก็ไม่ได้เข้า
เก็บพริกกันครับคือไอเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีเม็ดพริกปลูกอะนะที่บ้าน
ชีวิตไม่มีอะไรฟาร์มเวลเร็วกว่าไม่มีอะไรฟาร์มเวลสัตว์เลี้ยงเร็วเร็วกว่าขุดแร่
กลับมาแล้วกลับบ้าน พายุจะเข้ามันจะพัดไอ้นี่ปิวไหมเนี่ยโอ้ยบ้านเราเริ่มเติบโตแบบว่า <laughs> ใช้แรงงานน้องๆมาก
เรื่องว่า
กูไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากบริจาคหิน
ตอนนี้ผม เบื่ออย่างเดียวเลยว่าเวลาผมเล่นเกมใช่ไหมทำไมสัตว์เลี้ยงผม ต้องมานั่ง ทำไมมันต้องแบบอะไรคือการ ปั้น สัตว์เลี้ยงโดยการขุดแร่ใช่ไหม
มันเอาอาหารให้กินได้นี่เลเวลสัตว์เลี้ยงอ่ะ
พี่อาหารพี่เห็นว่าเกมมันแจกอาหารเยอะเหรอ
เอาอาหารจับไม่ได้เหรออาหารถุง
ก็ไปถึงอัพเวลนะพี่
มันใช้ได้อยู่นะอาหารถุงอะเอาฟอร์ดแกวางไอ้นี่แค่นี้เองเหรอ วางไอ้ที่ปลูกอ่ะ
วางอะไรอ่ะ ไม่ได้ครับพี่ ก็มีเท่าเดิมพี่
แกมาวางเพิ่มเลยดิโถ
ไม่ใช้อาหารถุงเพิ่มวิวไม่ได้พี่มันใช้ได้แค่นั้น
ไม่ได้ไปเก็บข้าวด้วยประเด็น
ไม่ได้แค่ เอ๊ะข้าววันนั้นเราก็เก็บมาแล้วเยอะนี่
เก็บมาเยอะแล้วไงก็อยากเก็บเยอะอีกอะ
อืมเอาไว้ปล่อย ขี่เที่ยวตัวเดียวเนี่ยเราขี่สองตัวเลย
ก็อยากได้ stat ไงประเด็น
สเต็ก โอ้สเต็ก แต่ผมยังห่วยเลยเนี่ย ไม่เรียกเลย
ได้ที่ขุดมาแล้วแกไอ้นี่ยัง แกมีเป็นดาบอีกไหมพี่มีเป็นที่ขุดมาให้แต่พี่ไม่มีเป็นดาบ เนี่ย
ไม่รู้
พี่ก็มีตั้ง698แกหล่อนเล่าไอ้ชาย
ใช่ไม่รู้ว่าผมดูล่าสุดมีแค่100 กว่าสงสัยมีคนเก็บ
โอ้ กูเนี่ยเก็บ หอย
ไม่รู้ครับไม่รู้เขาขโมยดาบไม่รู้ขโมยดาบใครมาในกล่องดาบพี่แหละ
ดาบพี่นี่แหละพี่เป็นคนเอาใส่ไว้
ยืมมายืมมา
ไม่ต้องยืมไม่ต้องยืมตั้งใจไอ้นี่เลย
ไปยืม
ตั้งใจใส่ไว้ให้แกเนี่ย
แล้ว
พี่มีแล้วพี่มีอยู่แล้ว
คือ โอ้
ก็จำได้ว่ามันใช้ เนื้อเขียว
ได้
แล้วก็ถุงพริกนี่ไง
มีคนงง
ไป
มีคนงงสูตรหรือไม่
ไปไปไปปล่อยปล่อยครับก่อน ขอครับสูตรอาหารก่อนถ้าจะไม่ผิดนะ มันก็ ใช้เนื้อเขียวใช้ถุงพริกแล้วก็ใช้ถุงข้าวครับไปเลย
กลายเป็นอาหารของเสีย
เย้ยนี่ไง เรียบร้อย อืมโอ้ยวิ่งเท่าไหร่อ่ะเสือ
วิ่งวิ่งวิ่งน้อยกว่า ม้าผมจำได้
วิ่งไอ้นี่ปะถึง7,900ปะ7,800 7,900นี่ก็ถือว่า ไอ้นี่ละดีมากโอ้ยนกแก้วเกิด
มันไม่ได้เกิดมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วพี่มัน
ไม่
ตาย
วันก่อนพี่มามันก็ไม่เกิดมันสุ่มเกิดนะนกแก้วเนี่ย
แต่รู้อย่างเดียวว่ามีคนมาฆ่ามัน
ใช่ ฉันก็เห็นเอ้าแล้วมีเนื้อแล้วไม่ได้ย่างเนื้อโถเอ้ย
พี่สับเทา
กิน
มีคนสับเทาหนึ่งที
กินกินกินผัก
ใช่ PVP สักหน่อยเป็น PVP ผมจะรีบไป
ไม่มีอาหารกินรีบเดี๋ยวอยู่สี่อัน ทำไงนะ วิธีจับสัตว์เกมนี้ก็ทำไงนะฟอร์ด เกมเพิ่งไปจับมาเนี่ย
พี่แค่ตีให้เลือดเหลือน้อยแล้วก็เอากระบอง เกมงูๆไปทุบหัว
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้จำได้ว่าอยู่ทางนี้
ใช่เหรอ
ใช่
ก็นี่ไงพี่ม้าไฟเนี่ยใกล้ๆอะ
อืมไหนวะ
ข้างหลัง
เอ้ามันมีสองตัวเลยนี่หว่าถ้างั้นน่ะ
หลัง นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่งผมจำได้ผมเคยเดินผ่าน
เฮ้ยฆ่าไอ้ตัวต้นไม้ทีนึงดิ ซ่อมก่อน
มีแค่ต้นไม้
ฆ่าหน่อยครับ มาไฟ ต้องตีมันเลือดลดกันเออมันเลือดหนึ่งเองเหรอ
ผมเวลหนึ่งเลือดหนึ่ง
เฮ้ยหมีอย่ามั่วดิโอ้โหฆ่าหมีหน่อยโอ้ยหมีเวน
มันมึนแล้วอ่ะพี่ก็จับมาได้มันมึนแล้ว นี่ถ้าผมมีอาหารนะผมกดอันเดียวผมได้เลยเชื่อ
เอ้าลืมครับอ่าน
พี่หล่อนนะพี่หล่อนนะ
โอ้อ่านอ่านอยู่ไหนวะฟอร์ดพี่ไม่ได้ครับอ่านเกมมีอ่านปะ
หล่อน ใคร ไม่มีจัดซับได้
มันครับมันใช้ กับไม้10เดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บหนึ่ง โอ้โห
ดูในตัว ผมมีอานอยู่นะ ไม่เอาหรอ
ไม่เอาหญิง
งั้นผมกดใส่อานแล้วนะ
ใส่อานมึงใส่กล่องให้พี่ด้วยได้ปะล่ะ
ไม่เอา เอาไปเลย สปีดมันดีเอาไปเลย จะรีบครับ
โอเค ได้แล้วกำลังโอ้โหมันรีบมืออีกอะเนี่ย
มากากมากาก มาก เอาไปกากๆวิ่งช้า
อยู่ไหนอ่ะเอาแกเอาไปแล้วเหรอ
ก็เอาไปมันรี
เอา
ไงอยู่ที่เดิม
มารีก็ต้องจับใหม่ปะ
อืม จับใหม่ครับ ลาก่อนส่งถุงที่พี่ครับ
ไม่มันขึ้นให้ใส่อาหารถุงอ่ะ
ก็ใช่ไงก็มันรี ที่
โอ้โห มีจริงเหรอ
ดีแล้ว
ไหวชิวไหวชิว
ไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ถ้าผมไปผมก็วับกลับมานี่ไม่ได้เหมือนกันเพราะแล้วลูกแก้วไม่พอ
อะไรอยู่ดีๆโดนตีไอเห็บหมา
มันเกิดในบ้านเรามันนั่งตะปอนกลางบ้าน
จัดไปเลย25ถุง
ผมเบื่อเวลาผมเอาผมอีโวเสร็จแล้วผมต้องมานั่งเก็บเรื่องเป็นหนึ่ง
ย่างก่อนก็ขอย่างนิดนึงฮะ ขอย่างเนื้อหน่อยครับ
มี อย่างมีลงมา ผมว่าเสือ เคี้ยวดาบเวล40ผมเวล40มาอีโวพออีโวเสร็จผมควรจะเวล40ดิไอ้เคี้ยวมันเหลือเวลหนึ่งได้ยังไงเกมกาก
กี่พีเย
ไอ้กูว่ากว่าจะเวล40นี่กูนั่งเก็บมาต้อง2 ชั่วโมงไอ้สองตัวเพราะว่ากู นี่เกมกาก
จริงๆก็ไม่น่าลดลงไปเบอร์นั้นนะจริงๆมันลดลงไปเยอะเกิน
วับที่เดิม
วาร์ปมาถึงเดินไปรังวาร์ปเขียวๆใช่ไหม เอ้าหมุนทำไมแล้วเอ้ย เจอแล้ว คิดว่าน่าจะตรงนี้แหละ เจอแล้ว หิมะเวน ไอตัวต้นไม้เลเวล45นี่วุ่นวายจังเลย
จับมา speed ช้ากว่าในตัวที่เคยใช้
<laughs> กูนี่ร้องไห้เลย
ผมไม่อยากพูดว่าเสือผมกากแค่ไหน
ไปนู่นเลยนะไอหมาไอหมาไอหมาไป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 ทางนู้นไปทางนี้ไม่มีใครไป
แต่ความจริงม้าตัวนี้มันกดให้อาหารด้วยนะไม่ต้องตี
ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่ เคยจับม้าไฟผมเนี่ยผมเพิ่งรู้ มีลูกถ้ามันมีลูกศรเป็นรูปมือให้ขึ้นข้างๆม้าคือสามารถ
ได้แล้ว
เดี๋ยวจับไปเลยไม่ต้องตี
สัตว์เทียม
อือฮึ speed ช้ามาก speed ไก่กาอารี
ได้ 7,500ฮัลโหล
ไก่กาอารี
ไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะฟอร์ด
นี่ไงข้างหน้า
ไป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  อยากได้สัก7,700อะไรเงี้ย หมดอาหารไป5ถุงฮัลโหล
เออเออถ้าผมเลือกแบบพี่ได้ผมว่าคงนั่งเลือกอะนั่งเลือกพี่ไม่ได้เลยแย่เกมกาก
เอาทำไมแกมีแมว2ตัวเนี่ย
นะก็แมวขี่กับแมวอีกับแมวต่อสู้เอาเวกโซ
เอาแล้วมันไม่ใช่ตัวเดียวกันเหรอ
มันคือตัวเดียวกันพี่แต่เอาเวกสองอะ
เอาแล้วทำไมมันอยู่คนละที่ได้
เอาหมายถึงไงหมายถึงเอามัน สัตว์ขี่อ่ะมันเป็นสัตว์ขี่ใช่ไหมตัวหนึ่งแล้วมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งไงพี่ ตัวอะไร นี่ไง อยู่แถวเนี้ยตรงนั้นว่าพี่เห็นแถวนี้นี่นะ นั่นไงพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเว้ย
วูดครับ นั่นน่ะข้างหน้าข้างหน้า
โอ้นี่ไง
เท้าเล็บ
ไฟท่วมเลย
ไปจับเลยไม่ต้องตีแล้วเราจับเลย
จับเลยใช่ไหมจับเลยไม่ต้องตี
จับสด จับสดเลยจับสดเลย
เออจับสด จับไม่ได้มันให้ตีโถ นี่
ทำไม่ได้เลยเนี่ยผมยังขึ้นให้จับไปเลยเนี่ยพี่
พี่ก็ขึ้นให้จับนะแต่ว่ากูกดใส่อาหารแล้วมันหมุนแต่ว่ามันใส่ไม่ได้อ่ะ นี่
ไม่รู้
ซ้อมแม่ง
ไม่เคยจับนะ แต่ม้ามันขึ้นให้จับอ่ะผมก็ไม่รู้ดิ
ใส่เข้าไป3 4 5 6 7 8โอ้โห การันตี13ก็จะ13ถุงจริงเลยพี่
17ถุงเอ้ย11เอ้ย10 14ถุง
ขอดูหน่อยครับสเตทเท่าไหร่
สัตว์กากว่าตัวเมื่อกี้
โอ้ย76ก็เลือกดีขึ้นมาหน่อย
ก็ดีก็ดีแหละ
ไอตัวที่ขี่อยู่มัน6,600ไง ก็ไปหาจับอีกทีนึง ปล่อยไปได้ไหมปล่อยไปก็ไม่มีอะไรปะ
แค่ปล่อยไปไงแค่ปล่อยไป ไปหาอาหารนกแก้วดีกว่าเยอะพี่ชีวิตพี่นะขี่นกแก้วดีกว่า
ก็ดีแต่จับม้าไว้ก่อนไงประเด็น <laughs> 15 นี่ปล่อยไปแล้วกัน
ไม่ได้ใช้ม้าโหลด พี่ใช้นกแก้วแล้ว
ใช่เดี๋ยวก็จะ
แก้วพี่ยังมา นกแก้วพี่ยังมาหาใช่ไหมเอาตัวเดียวพอเคลียร์อาหาร ใช่ไหม
นกแก้ว45ถุงเลยอ่ะการันตีอ่ะ
ไม่เยอะดู ชิว
เดี๋ยว
เราผม
ถุงน้ำไปไหน
ตายตายผมจะน็อกตายไม่มีน้ำเด็ก ไม่มีน้ำเดีย
<laughs> เจอแล้ว โอเคได้ม้าได้ม้าไฟและ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันยาวและยาวเพราะว่าลืมอาหารนะเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงเรื่อง อีตัว อาหารจับนกใช่ไหมจับนกเนี่ยมันจะต้องไปฟาร์มพวก ไส้เดือนฟาร์มไส้เดือนไปตก ปูตกกุ้งเอาไปฟาร์มหอยเป๋าฮื้ออีกรอบหนึ่ง นั่นแหละถึงเอามา craft ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ